การเปิดหน้ายางครับ ต้องเปิดต้นประมาณ 50 เซนขึ้นครับ สวนใดที่ว่าจะเปิดหน้ายางนะครับ ต้องเปิดต้นประมาณ 50 เซนขึ้น มันสิได้มาตรฐานครับ เปียกยางหรือหน้ายางมันก็จะดูหนาดูนั่น บ่กรีดเข้าแกนง่ายครับ แล้วการฟื้นฟูของหน้ายางมันก็ฟื้นโตเร็วครับ มันจะ อย่างเช่นถ้ากรีดเข้าแกนจั่งซี้มันก็หุ้มโตเร็วจั่งซี้ครับ นี่ครับ นี่หน้าที่เขากรีดแล้วเด้อครับนี่ มันจะหุ้มโตเร็วครับ ถ้าว่าเฮาเร่งเปิดเกินไป เอาต้นน้อยเร่งเปิด มันก็สิบ่ค่อยหุ้มปานใดครับนี่ อย่างเช่นนี่ถ้ากรีดเข้าแกนครับ มันจะบ่ค่อยหุ้มปานใดครับ การฟื้นฟูโตมันก็ช้าครับ เนี่ย การหยดของยางก็ช้า ปริมาณน้ำยางก็น้อยครับ ต่อให้เฮาใส่ปุ๋ยก็ตามครับ ใส่ปุ๋ยบำรุงบำรุง มันก็ฟื้นโตช้าครับ มันก็บ่ฟื้นโตเร็วครับ เนี่ยครับ อย่างเนี้ย เห็นบ่ มันบ่ค่อยได้ครับ แล้วก็หน้ายางก็สิเป็น เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะบ่ออก บางเทื่อก็หน้าตาย เนี่ย ความหนาของตรงเนี่ย ตรงไอ้หน้ายางเนี่ย มันจะบางหน่อย เปอร์เซ็นต์เข้าแกนก็สิหลายครับ กรีดก็ช้าจั่งซี้ครับ เปอร์เซ็นต์มันครับ ถ้ายังเป็นต้น 50 เซน เนี่ยครับ มันก็ฟื้นโตเร็วครับ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย เปียกมันหนา ท่อน้ำยางก็หลาย ท่อน้ำยางก็หนา ถ้าท่อน้ำยางหนา มันก็ดูเปอร์เซ็นต์มันจะออกหลายกว่าครับ อย่างซี้ครับ การฟื้นฟู อย่างเช่นตัวนี้กรีดเข้าแกนแม่นบ่ เห็นบ่ การฟื้นฟูแค่คืบเดียวเด้นี่ การฟื้นฟูเห็นบ่ มันก็หุ้มเร็ว อย่างนี่กรีดเข้าแกนอย่างคักเลยเด้อครับ มันก็ฟื้นฟูเร็ว เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ ประสิทธิภาพมันสิต่างกันครับ ตามที่ผมเคยฟังเขาอบรมมาเลยครับ แต่ผมก็บ่ได้อบรมดอกหวา ผมฟังพี่สาวผมไปอบรม แล้วผมฟังเขาอบรมมา เปิดหน้ายางนี่ต้อง 50 เซนขึ้นครับ 50 เซนขึ้น ยางมันค่อยสิสมบูรณ์ การกรีดการหยังก็ง่าย ออกก็ดี หน้ายางก็ฟื้นฟูโตเร็วครับ สิบ่เฮ็ดให้หน้าตายหรือว่ายางกระแด้ง ยางแคะจั่งซี้นะครับ แต่อันนี้ นี่ที่เพิ่นเปิดกันนี่ก็แบบว่ายางมันโดนแล้วครับ มันได้อายุแล้ว แต่ว่ามัน หมู่เขาใหญ่แล้ว เพิ่นนี่บ่ทันได้ใหญ่ เขาก็เลยเปิดกรีดกัน พอได้ตื่มๆ กันไปครับ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีหยังดีๆใหม่ๆ ข้อคิดดีๆ สาระน่ารู้ใหม่ๆดีๆ ผมถ่ายใหม่เมืองใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ